ดินสอสี พนิดา เขื่อนจินดาสาวงามเชียงใหม่คว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2567 ขอแสดงความยินดีกับนางสาวไทยคนใหม่คนที่ 55 ของประเทศไทยประจำปี 2024 อย่างดินสอสี พนิดา เขื่อนจินดานางงามจากจังหวัดเชียงใหม่ที่คว้ามงกุฎนางสาวไทยไปครอง และรางวัลรองอันดับหนึ่งได้แก่นิ้ง พรศิริกุล พั่วทาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และรองอันดับสองได้แก่แคท อาทิติยา เบญจปักษ์จากจังหวัดนครราชสีมา ดินสอสี พนิดาตอบคำถามที่ทำให้มงลงที่ว่าถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางสาวไทยคุณคิดว่าคุณจะใช้ตำแหน่งนางสาวไทยอันทรงเกียรตินี้ขับเคลื่อนเรื่องใดเพราะอะไรเธอตอบว่าอยากจะขับเคลื่อนเรื่องการเห็นคุณค่าของตัวเอง ดินสอสีอยากผลักดันเรื่องนี้ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่กำลังรู้สึกแพ้สุดท้ายแล้ว อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อเรายอมให้ตัวเองมีความสุขเราจะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โดยผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยจะได้มงกุฎเกียรติสายใยผูกพันจากกอดิอมอนส์พร้อมรับคทาวชิราวุธประจำตำแหน่ง และดอกไม้ประจำตำแหน่ง และเงินรางวัลมูลค่า 800,000 บาท และเข้าอยู่ในคอนโด Asset Wise ฟรีเป็นเวลา 1 ปีพร้อมด้วยรางวัลจากสปอนเซอร์รวมถึงเป็นตัวแทนในการนำเสนอวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกตามคอนเซปต์ของการประกวด Lotion to Global จากพลังท้องถิ่นไทยสู่สากลด้วย ขอบคุณข้อมูลจากทีนิวครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ